สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ป สาม นะคะ อ่า เดิมเนี่ยเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็ อ่า คุณครูก็จะมาช่วยสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ อ่า เราจะเจอกับคุณครูนะคะ อ่า ในหน่วยที่ หก นะคะ ในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองนะคะ อ่า ในหน่วยที่ หก และ เจ็ด นะคะ ก็จะมาจะช่วย จะมาช่วยเสริมนะคะ ก็ในภาคเรียนนี้ก็เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สอง ชั่วโมงด้วยกัน ชั่วโมงหนึ่งเป็นของคุณครูประจำชั้น แล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็เป็นของคุณครูนะคะ อ่า โอเค ก็ อ่า สำหรับคาบเรียนนี้นะคะ ก็ใช้แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันในหน้า สามสิบเก้า นะคะ เรื่องพลังงานต่างๆ อ่า คุณครูขยายให้ใหญ่นิดนึงค่ะ อ่า แล้วก็ อ่า ข้อแรกนะคะ ก็เตรียมแบบฝึกหัดนะคะ ให้พร้อม เครื่องเขียนให้พร้อม ข้อที่สองนี่เลือกช่องทางการเรียนนะคะ อ่า เมื่อถึงเวลาเรียนเวลาบ่ายโมงเนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมนะคะ ก็อาจจะได้เจอกันในคาบเรียนออนไลน์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้นะคะ ช่วงฝนตกหนักก็ อ่า อาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูก็จะมีให้เรียนย้อนหลัง หรือคลิปวิดีโอการสอนไว้ให้นะคะ เมื่อสัญญาณดีแล้วหนูก็เข้ามาเรียนได้นะคะ อ่า แล้วก็เรียนย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ก็กดลิงก์เรียนแล้วก็ส่งงานได้เลยค่ะ วิธีการส่งงานคุณครูก็ส่งผ่านแชทเฟซบุ๊กที่เดียวนะคะ อ่า กดลิงก์นี้ก็จะไปยัง เฟซบุ๊ก คุณครูได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูเรื่อง อ่า พลังงานต่างๆที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆรู้จักพลังงานอะไรบ้างคะ โอเค อ่า พลังงาน เด็กๆรู้จักพลังงานอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ อย่างแรกเลย อ่า อันนี้อาจจะ อ่า ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะ พลังงานกลนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินกัน นะคะ ส่วนใหญ่เป็นพลังงานที่อยู่กับวัตถุที่มันหมุนๆนะคะ พลังงานกลพลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ อุปกรณ์อันไหนเคลื่อนที่ อุปกรณ์ไหนหมุนๆนะคะ อย่างนั้นก็จะเรียกว่าพลังงานกล ต่อไปพลังงานแสงค่ะ ก็พลังงานแสง เราได้เยอะที่สุด เป็นพลังงานที่ใหญ่ที่สุดก็คือได้มาจากดวงอาทิตย์นะคะ อ่า ต่อไปพลังงานเสียงค่ะ นะคะ ก็เป็นการสั่นสะเทือน วัตถุชิ้นไหนสั่นสะเทือนก็จะเกิดเป็นพลังงานเสียง นะคะ เด็กๆลองจับตรงที่ลำคอของตัวเอง อ่า ในขณะที่นักเรียนพูดเนี่ย ลำคอของตัวเองก็จะสั่น นะคะ อ่า เมื่อ ลำคอสั่น ก็จะเกิดเป็นเสียงนะคะ แต่เมื่อเราไม่พูด คอก็จะไม่สั่น นะคะ เด็กๆลองจับดู นะคะ ขนาดพูดคอจะสั่น ขนาดไม่พูดคอก็จะไม่สั่น นะคะ ต่อไปพลังงานไฟฟ้า นะคะ ก็เป็นพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเรียนรู้อีกทีหนึ่ง อ่า วันนี้เราจะเรียน เราจะรู้จักเบื้องต้นว่า อ่า มีพลังงานอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ โอเค อ่า คร่าวๆนะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดของเรา เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัด หน้า สามสิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดก็จะเป็นกิจกรรมการทดลอง บางช่วงบางตอนเราก็จะมีสาธิตการทดลองบ้างนะคะ แล้วก็บางการทดลองก็ อ่า อาจจะเว้นข้ามไปนะคะ อ่า อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเก้า โอเคนะคะ มีทั้งหมด หก ข้อ นะคะ เดี๋ยวดูทีละข้อก็ได้ค่ะ ตัวหนังสือจะได้ใหญ่หน่อย อ่า ข้อที่หนึ่ง พลังงาน พลังงานคืออะไรคะ พลังงานคือปริมาณที่แสดงถึงความสามารถที่ทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้นะคะ เด็กๆก็เขียนความหมายของพลังงานลงไปได้เลยนะ ข้อที่สอง พลังงานไฟฟ้าเป็นยังไงคะ เป็นพลังงานที่เปลี่ยนมาจากพลังงานอื่น อ่า เมื่อกี้เราเจอแล้วก็คือเกิดจากการที่อิเล็กตรอนนะคะ เคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า อ่า ทำให้มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง ในบทเรียนเรื่องการเกิดพลังงานไฟฟ้า เราจะทราบได้รู้จักอิเล็กตรอน แล้วก็ตัวนำไฟฟ้านะคะ ได้ทราบว่าพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะคะ ต่อไปข้อที่สาม พลังงานเสียง คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งต่างๆนะคะ วัตถุอันไหนสั่นก็จะเกิดเสียงขึ้นมา ข้อที่สี่ พลังงานแสงนะคะ ก็คือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นะคะ อ่า เด็กๆก็สามารถกดหยุดเอาไว้ แล้วก็ฟังคุณครูต่อได้นะคะ กดหยุดเพื่อเขียน ต่อไปข้อห้า ข้อหกค่ะ ข้อห้า พลังงานความร้อนนะคะ พลังงานความร้อนนี่มาจากหลายแหล่ง แต่แหล่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่ไหนคะ ดวงอาทิตย์นะคะ รองลงมาเป็นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงต่างๆ ก็ทำให้เกิดพลังงานความร้อน พลังงานกล นึกถึงพลังงานกลนะคะ ก็จะนึกถึงวัตถุที่หมุนหรือเคลื่อนที่นะคะ พลังงานที่เกิดจากการกระทำของแรง เกิดแรงผลักแรงดึงต่างๆ ทำให้เกิดการหมุนและเคลื่อนที่ นี่คือพลังงานกลนะคะโอเค อ่า นี่คือตัวอย่างพลังงานทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด ห้า พลังงานด้วยกัน มีพลังงานอะไรบ้างคะ พลังงานไฟฟ้า พลังงานเสียง พลังงานแสง พลังงานความร้อน และพลังงานกล พลังงานเหล่านี้สามารถเปลี่ยนไปมาสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน โอเค เมื่อได้เขียนความหมายของพลังงานทั้ง ห้า พลังงานแล้ว มีทั้งหมด หก คำถามนะคะ ก็ส่งคุณครูผ่านแชท เฟซบุ๊ก ถ่ายรูปส่งนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับวิทยาศาสตร์ปสามวันนี้นะคะ เราก็เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ